สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องยาสามัญประจำบ้าน นะครับบนโต๊ะคุณครูยาสามัญประจำบ้านเยอะเลยนะครับ อันแรกนะครับที่ครูจะสอนนะครับก็ พาราเซตามอลสรรพคุณบรรเทาอาการปวดลดไข้ ทานทุก วิธีใช้ทานทุกสี่ชั่วโมงนะครับหรือเมื่อมีอาการนะครับเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน ยาน้ำแก้ไอ สรรพคุณบรรเทาอาการไอ วิธีใช้ง่ายนิดเดียวครับนักเรียน ก็ จิบเวลาเมื่อมีอาการไอ วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ยาหมอง นะครับยาหมองสรรพคุณ บรรเทาอาการปวด แมลงสัตว์กัดต่อยวิธีใช้ ทาบริเวณที่ปวดหรือบริเวณที่แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ต่อไปครับยาใช้ภายนอกครับเบตาดีนครับเบตาดีน สรรพคุณ ใช้ใส่แผลสดนะครับ วิธีใช้ ทาบางๆบริเวณที่มีอาการ บาดแผล
ยาเม็ดลดกรดครับ สรรพคุณ บรรเทาอาการจุกเสียด ท้องเฟ้อวิธีใช้เคี้ยวก่อนกลืนวันละ สามถึงสี่ ครั้งครับ
ยาน้ำแก้ไอนะคะ สรรพคุณบรรเทาอาการไอ วิธีใช้ รับประทานเมื่อมีอาการไอ วันละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ
เบตาดีนค่ะ วิสรรพคุณใส่แผลสด วิธีใช้ทาบริเวณแผลค่ะ